เพื่อนๆ วันนี้แม่น้องไอติมจะพามาเบิ่งแปลงต้นหมากนี่นะ หลังจากที่ว่าเฮา นาไว้นี่ นี่เด้อพี่น้อง หมากมันจะมีสองฝั่ง ตรงกลางนี่เพิ่งปลูกใหม่ เพิ่งได้ประมาณสักครึ่งเดือน แต่นี่ตัวนี้งามอยู่นี่ เพิ่นปลูก เดี๋ยวพี่น้องจะให้เบิ่งเด้อ นี่แม่น้องไอติมจะพาเบิ่ง สรรพคุณที่ว่าเพิ่นปลูกไว้นี่ดูในนี่เป็นก็หนึ่งก็คือไว้กันลมพี่น้อง สองก็คือ เอาไว้ขาย ไว้ขายถึงอันนั้นแหละขายหมากอ่อน แล้วก็ขายหมากแก่ ขายได้ทุกอย่างพี่น้อง นี่แหละแม่น้องไอติมพามาอย่างเบิ่งเด้อตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นแล้วแหละ บรรยากาศดีพี่น้อง เพิ่นปลูกนี่ แถวหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบ อันนี้สามแถว สามแถวก็จะอยู่ประมาณสัก สองแถวสามร้อย สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบพี่น้อง สี่ร้อยห้าสิบต้น ที่ว่าต้นอันสูงๆมาสินะ แบบนี้เด้อพี่น้อง นี่เพิ่นปลูกประมาณปี ประมาณปีหนึ่ง ประมาณนั่นแหละพี่น้อง และแถวนี้ถ้ามันงามนี่มันก็สิดินมันอันนั้นเนี่ยขึ้นไปเทิงๆดินมันสินั่นแต่เรื่องๆว่าสิเฮาเพิ่งปลูก สิบกว่ามือเองพี่น้อง ไม่เอาตินที่พาเบิ่ง และแถวนั้นนี่ที่โล่งๆอันนี้ของเพิ่นเนี่ยก็ เพิ่นจะเอาไว้ปลูกบักทุเรียนเท่าแก่นะแต่เพิ่นไม่ได้ลงดอกพี่น้อง ที่เพิ่นละลาย อยู่ข้างๆนี่ก็ที่เป็นคลองเพื่อน ไปพุ่นสุดเลยยาวเหยียดพุ่นเลยก็ที่เป็น ต้นโพกับต้นมะกะบก แต่แม่น้องไอติมไปบ่เทิงดอกเพื่อน แม่น้องไอติมที่พาอย่างแถวกลางๆแถวนี้พาเลาะเบิ่ง มาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง ขึ้นมาทางพี่กะที่ที่แถวที่ว่ามันบ่เสมอกันแบบสิเดียวพี่น้อง นี่ แม่น้องไอติมนี่ซ้ำไว้เลยแม่น้องไอติมก็มาปลูกแถวนี้ มันก็สิเด่นกะประมาณเดือนกว่าๆพวกนี้แหละ เดือนกว่าๆไปสินี่ อันนี้ประมาณสิบห้ามื้ออันนี้ซื้อเพิ่นมานี่ ซื้อเพิ่นมาต้นละสิบบาท นี่แหละ ที่ย่างมาได้ครึ่งหนึ่งได้พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งมะเขือมะเขือพวง มะเขือพวงต้นนี่ดกมีผู้ใดกินเลยนี่ แม่น้องไอติมก็บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกนี่ ค่ะเป็นช่วงนั้นนะ แม่น้องไอติมตอนมาทันได้มีลูกนะ น้องไอติมมันสิมาเก็บเอาไปขายบางเถื่อก็ได้เถื่อละ ยี่สิบสามสิบ ปลาลูกปลา สามล้านสี่ล้านเปิดก็มานำ น้องเอ้ยจะให้เบิกข้างๆเด้อผู้ ทางพุ่นก็สิเป็นไม้ยูคาคนปลูกไม้ยูคาไว้ ต้นโพก็สิอยู่ในที่ของเฒ่าแก่นี่แหละ ฝั่งนี้ก็สิเป็นต้นมะทุเรียน แต่ตาคนปลูกไว้เนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเพิ่นกันล้มเลยนี่กันล้มหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นเลย อันนั้นสิเป็นภูเขาพี่น้อง ภูเขางาม อยู่ข้างเทิงก็สิมีมะทุเรียนหลายเจ้า กลางคืนพี่ช้างเพิ่นก็สิลงมา ได้ยินเสียงเพิ่นถัดนะติ อันนี้ก็จะเป็นห้อยพี่ช้างเพิ่นนี่เด่นนี่ นี่เพิ่นสิเข้ามาในนี่พี่น้องเอ้ยนี่ จากถนนแล้วเข้ามาในห้อยบักใหญ่เลยเห็นปะ เข้ามานี่นี่ห้อยใหญ่เลยนี่ก็ขึ้นมาใส่นี่นี่ ก็ย่างมา นี่เพิ่นมาเหยียบต้นนี่ตีนี่ เนี่ยต้นนี้ยังล่มอยู่เลยนี่พี่น้องเอ้ย นี่ห้อยเพิ่น ห้อยพี่ช้าง แต่ก็ยังดีแต่ว่าเพิ่นบ่โค่นต้นบักหมากค่ะพี่น้อง พี่น้องไอติมก็มาถ่ายต้นบักหมากอัปเดตต้นบักหมากให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นของเฒ่าแก่น้องไอติมนี่แหละแม่น้องไอติมนี่แหละ แม่น้องไอติมมาเฮ็ดงานน้ำเพิ่น น้องไอติมก็ ถ่ายให้เบิ่งความเป็น สิ่งแบบหมากนี่คือว่าคือว่าทำเงินได้ดีพี่น้อง นี่ให้พี่น้องบ้านเฮาหรือว่า คนที่มาเป็น เอฟ ซี แม่น้องไอติม มีที่ทางเพื่อได้ปรับแผน เออหมากๆนี่มีคนซื้อทั่วประเทศพี่น้องเอ้ย ปลูกได้พี่น้องสนับสนุน นี่แถวนี้งาม แถวนี้งามเพราะยังพี่น้องเพราะว่ามันเป็น ดินมันล้วนถ้าดินดำดินล้วนดินบนเหนียวนะมันสิพุ่งไว อยู่ฝั่งหนึ่งสิเป็นบักมวนสันคิงเลยพี่น้องที่แม่น้องติมพามานะ ป้าลูกป้า แหละแม่น้องไอติมพามาเบิ่งมากๆมานี่ งามอยู่นี่แถวนี้แทบไม่ได้ตายเลยนี่ บ่ตายเลยพี่น้องมึงนั่นนี่ ประมาณจะ สามสี่ปีกับเป็นลูกแล้วนี่แทงยอดดีได้เลยนี่ นี่มันแทงยอดนี่ ยอดออกมา ไป ยังได้กับแม่น้องไอติมมา ฮอดนี่แล้วเนาะกับพาเลาะพอนั่นแล้ว นี่ต้นมะมะมะเขือพวงพี่น้องลายเลย จะมีเวลามาน่ะเด้ มาฮอดนี่แล้วแม่น้องไอติมกะ ขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปเบิ่งมากๆคลิปต่อที่แม่น้องไอติมไปซ้ำไว้นั่นแหละ ก็คงจะเป็น แบบ ความแบบไหนพี่น้องบ่น้อยก็หลายเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องไปปรับเปลี่ยน เอาเองพี่น้องเด้อ ได้กับแม่น้องไอติมมาฮอตนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องไอติมด้วยเด้อจ้าสวัสดีจ้า